ความรักที่แท้จริงคือการมอบความมั่นคงให้กับคนที่เรารัก สวัสดีครับ ชื่อธีรพงษ์ชูเมืองนะครับ เป็นตัวแทนประกันชีวิตของ Chubb Life ครับ สำหรับลูกค้าที่ทำประกันชีวิตตลอดชีพ เอ็กซ์ตร้า หลายๆ คนเลือกทำให้ครอบครัว เนื่องจากไม่อยากให้คนที่เรารักต้องเผชิญกับความยากลำบากในกรณีที่เกิดอะไรขึ้นกับเรา ประกันตัวนี้มีจุดเด่นหลายอย่างที่น่าสนใจนะครับ นอกจากให้ความคุ้มครองตลอดจนเสียชีวิตแล้ว ได้รับเงินคืนตั้งแต่อายุ หกสิบเอ็ด ถึง แปดสิบเก้า ปี และเมื่อครบกำหนดสัญญา ก็ได้เงินก้อนคืนอีก ร้อยเปอร์เซ็นต์ด้วยครับ ลูกค้าส่วนใหญ่เลือกประกันชีวิตตัวนี้ เพราะไม่เพียงแค่คุ้มครองตลอดจนเสียชีวิต แต่ยังได้รับเงินคืนเพิ่มขึ้นทุกปีตลอดอายุอีกด้วยครับ สามารถเลือกชำระได้ทั้งแบบ สิบ ปีและ สิบห้า ปีนะครับ ซึ่งเป็นระยะเวลาที่คุ้มค่ากับการลงทุนระยะยาวครับ และยังสามารถนะครับสะสมเงินคืนไว้กับบริษัทเพื่อได้รับดอกเบี้ยไม่น้อยกว่า สองเปอร์เซ็นต์ต่อปีด้วยครับ สามารถลดหย่อนภาษีได้ตามที่กฎหมายกำหนด มั่นใจได้เลยว่าลูกค้าจะได้รับทั้งความคุ้มค่าและความอุ่นใจอย่างแน่นอนครับ